มาติดตามข่าวในช่วงที่ สอง กันนะครับ มาดูผลงานของรัฐบาลครับ เชิญชวนประชาชนติดตามชมงานซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกนะครับ THACCA Global Soft Power Talk ครั้งแรกในไทย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ครับ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลร่วมกับบริษัทผู้นำด้านอุตสาหกรรม ความบันเทิงครบวงจรระดับโลก จัดงาน THACCA Global Soft Power Talk เวทีซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกภายใต้หัวข้อ The New Rule นะครับ of Soft Power ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคาร เอ็น บี ที ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะกล่าวปาฐกถาพิเศษแสดงวิสัยทัศน์การสร้างอนาคตประเทศไทยด้วยซอฟต์พาวเวอร์ นอกจากนี้ยังได้รวมสุดยอดผู้เชี่ยวชาญอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์จาก ห้า สาขา ประกอบด้วยอลัง ดูคาสนะครับ สาขาศาสตร์และศิลป์ในการประกอบอาหาร แมทธิว เลฮันเนอร์ สาขาการออกแบบและนวัตกรรม วิเวียนา มูเกสโทล่านะครับ สาขาสถาปัตยกรรม และการพัฒนาเมือง จูลิอาโน เปปารินีครับ สาขาศิลปะการแสดงและการออกแบบท่าเต้น และริชาร์ด คริสเตนเซน สาขากลยุทธ์การสร้างแบรนด์และการพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ครับ
ซึ่งงานนี้นะคะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยกับการจัดงานที่กูรูด้านซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกนะคะ ทั้ง ห้า สาขามารวมตัวกัน เพื่อเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ แล้วก็นำเส้นทางสู่ความสำเร็จ ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้ก้าวไประดับโลก จึงขอเชิญชวนนะคะ ผู้ที่สนใจร่วมติดตามแนวคิดดีๆ จากกูรูทั้ง ห้า ท่านนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ โดยจะมีการถ่ายทอดสดนะคะ ผ่าน Facebook Live เอ็น บี ที และการอ่าและผ่านผ่านทาง THACCA นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ